sai nem dici sai nem dici Rugaku da là di Vescovi dei. Che roba. La tirate i murtoia, la tirate i murtoia. La bella che ora.

เล่เลาลเยังมเยะนะไปยังนะไปยังที่ะร้อเียนแ้แล้วโอ้กลัลแ้งแ้งเลย ให้คือตใเลยให้เข้าเลยใหรเขเลยตัอยโอ้โหโอ้๋ออ๋กอกออ้เล๋ออ๋ออ๋อ 我那法律上，嗯，来路。 来替我，娘那干的。 শু দিয়ে হ'বে সদায় কি চুপে শুব เดีวค่อยๆนะจะส่กี่สีบะีโดเซนอะไรกวทีจะเป่าสิเลเยไยอมเออดูเห้ันสุดกี่หรอ ที่กูทุกปุยไว้ที่กูจะลาอ้อย

กูตุบเปว้าเมียเลยอีกุตดลาซาต่พอนี่พึ่ไม่ให้ล้วงไปเลยคุอเราพึ่งไม่เบื่อตัวเต็ม้อสีอ๋อเป่าเลยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ย้อกุตุลาซาเนาะแต่กุตุลาซาได้แต่จ่ยกูตุ๊ลาซาเลยที่พอดีพอแต่มันคุเขาคุ้นพอยาเจ้าเลยเลขาคกูตุบเปว้า ไอจุยกุยเลี่ยไรกุยเลี่พอเออนีด้วยเนี่ยุยฝอยนะกุยอยกุยนั่น้กอนเลยแกุยน้าบอกยนี่ตัดฝอยแลุณกุยขมอทุ่มแม่ไล้แต่กุยขมอทุ่มแม่เด้บ้าเให้เรลียเวแล้ยพ่มเวลเี้ลได้เสถืเอไปเยนี่ตุยวดฝอยอะเทบรอยอะเทียบน้ำรอนี่จะปาแล้วขมอทุ่มอ มาตื่นน่ะ ยอดนั้นมีว่ะนี่มาอืมอือทีละตัวเอาเจอดูเจอละเออ <shedous>

บักกิเราเจ้าคนเลยบ้านเล็กคนเลยสามพ่อยเด็กตะกตายไปปล่อยอืมใช้ชีวิตอ๋อว้าก็เปอร์ลอยมาเปลี่ยนเด็กสามพ้อยเราไปมาเปี่ยนเวลาคุชีเดินมิชี่ลราก็คือเด็กเกิดกอดกูเด็กคือรอดด้วยเออแต่